One, two, three, come on!
Come on, come on.
กราบสวัสดีแฟนมวยทุกทุกท่าน กลับมาพบกันอีกแล้วกับทางช่อง สอนมวยไทยบายครูต๊อก วันนี้ครูต๊อกจะมาจัดอันดับนักมวยหญิงที่สวยที่สุดในตอนนี้ โดยมีทั้งหมด 7 คนดังนี้ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทางช่องสอนมวยไทยบายครูต๊อกกันด้วยนะครับ คนที่ 7 ครูต๊อกจัดให้ ซาซ่า ส.อารี คนที่ 6 ครูต๊อกจัดให้ น้องตอง จ่าฝูง ต.หมอศรี คนที่ 5 ครูต๊อกจัดให้ พลอยมณี ศรีอุดมวยไทย คนที่ 4 ครูต๊อกจัดให้ พีท ภูละหง คนที่ 3 ครูต๊อกจัดให้ วีวี ศิษย์ชาญสิงห์ และคนที่ 2 ครูต๊อกจัดให้ น้ำตาล พ.เมืองเพชร และคนสุดท้ายอันดับที่ 1 ครูต๊อกจัดให้ เพชรชมพู ม.กรุงเทพธนบุรี เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ 7 อันดับนักมวยหญิงที่สวยที่สุดในตอนนี้ สำหรับข้อมูลผิดพลาดประการใด หรือการจัดอันดับไม่ถูกต้อง ก็ขอกราบอภัยแฟนมวยมา ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ และสุดท้ายก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งที่ด้านล่าง เพื่อแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทางช่องสอนมวยไทยบายครูต๊อก สำหรับวันนี้ครูต๊อกก็ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ